อ่าดูออกลุงศักดิ์นะครับ นี่แรงๆนะครับออกลุงศักดิ์ชุดเท่าไหร่ลุง
นะ
ชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดสามร้อยเจ็ดสิบบาทพร้อมส่ง
สามร้อยเจ็ดสิบบาทครับไม่รวมส่งนะครับ
พร้อมส่ง
เอาพร้อมส่งสามร้อยเจ็ดสิบ
เย็ดแหมม
แต่ลุงขายน้องสี่ร้อย
กูขายสี่ร้อยกูขายสามร้อยมึงมั่วไอ้เหี้ย มึงพูดแบบนี้ลูกค้ากูหายหมดดิ
เนี่ยนะครับแรงจริงครับออกลุงศักดิ์ พร้อมกับ หัวแล้วก็กล่องนะกันน้ำ
หนึ่งชุด ชุดมีหัวทรายมีสายมีกล่องเรียบร้อย
อ่าท่านใดสนใจนะครับสั่งได้ที่ร้านนักโกะนะครับ
เออเดี๋ยวทำส่ง
ลุงศักดิ์กุ้งไม่แห้วนะวันนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ
อ่าแม่บอกมา
อุ้ยอุ้ยแต้มสองแต้มสองหูกุ้งลุงศักดิ์นี่หมานชะมัดเลย
ส่งอยู่ซิปเปอร์อยู่ มึงพากุ้งกูตัวเลย
ไหนไหนดูดูคนวัดปลาให้ครับเมื่อกี้ เอาปลาไปเก็บนะครับ
ไหนฮะ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับ
เมื่อ หกกว่า หก
วันนี้ทีมงานเหมาบ่อนะครับ
เจ็ดนาทีครับ ครึ่งเจ็ดนะ
เออเจ็ดเจ็ดเจ็ดโล
นั่นก็จะเป็นเป็นแปดนี่เจ็ดนะ
ขอบคุณมากครับ
เจ็ดกว่า
นี่เจ็ดนะ
ขอบคุณมากครับ
เจ็ด
เดี๋ยวนะพี่ดูพี่ดูอุ้ย
เจ็ดนะ
แดกยันไส้เลย
โอ้ยร้อยแปดสิบครับใครสนใจครับทักมาครับ ผมไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ช้อนมีไหมใครช้อนมีไหม
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ลุงไม่ใหญ่
เดี๋ยวใช้ใช้ใช้ gripper พี่ ต่างได้ใหญ่เออขอเป็นกระพง
สวิงสวิงไปไหนมา เดี๋ยวพี่ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเอาหัวแปะฝั่ง
มดมดสลิงตรงนั้นไหมวะโอ้ยน้องแหลมเนาะ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะขึ้นก่อนอย่าเพิ่งพูด <laughs> อย่าเพิ่งพูด
ใจเย็นไอ้ที่ช้อนมึงก็ช้อนให้เขาหน่อยดิ
เดี๋ยวไม่มีดิ
โอ้โหมึงนี่นะ
โอโอเค อ่ะพี่ลงไปเองนะ โอ้ยได้ปลาจาน เข้าปลาแปด พี่ได้ปลาคลองแล้ว
มันได้ก่อนนะ
อยู่ไหม
มันได้ก่อนนะ
โอ้ไซส์โลครึ่งอยู่ครับไหนขอดูนะครับ
ตู้ตายแล้วเอาใหม่กูเปลี่ยนใหม่เลยสายมันไม่พิ้ว
โอเคครับ
ตัวเล็กมีข้าวละ
เนี่ยเรียกย้ายมาได้ปลาเลย ดูดูคนเท่างองแงครับปลากินงองแงครับ
โอ้ยถือดีๆดิสวิงอะ
ถือบ้าบัวอะไร
เอาลงดิจะเอาตามมาทำไมเอาลงในน้ำไว้เฉยๆโอ้โหตายแล้วคน้ตากปลา
เออดูดิโอ สวยเลยคนตักปลาแม่งสวยเลย
สวยเลย
อย่าพึ่งโอ้แม่งสวยเข้าสวิงไม่ได้โอ้เบียร์ก็จะหก
ปล่อยดิปล่อยสายดิ ปล่อยสายดิ
ปล่อยย้อนสิ
โอ้ยสวยเลยสวิงขาดเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ไม่ปล่อยสายเลย
ตายแล้วกินทั้งเบียร์เอา ปลากูหลุดเด็ดๆ
สิบกว่า
อือหือ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ย
แดกพร้อมกันสองตัวเลย
เด็ด
อะไรวะ
เอ
เฮ้ยแม่งสิบสอง
สองตัวติดเลยเห็นไหม
ตัวนี้มีสิบสองโล
ช่างเลยช่างเลย สองตัวติดเลยไหม
อุ้ย
โอ้
โอ้ย
ย
เฮ้ย
กูขิงมึงได้เลยไอ้โก้
เฮ้ยสองหนึ่งยังไงก็ขาด
เฮ้ย มาพี่มาพี่มาพี่พี่โอ้โห
เก้า
อะไรนะ
เก้า
เป็นเป็นเรื่องของครอบครัวครับโอเคครับ
เก้าเองเหรอ เฮ้ยมันเกินสิบนะกิโลเสีย
ขึ้นได้ก็ดีใจแล้วครับแค่นี้นะครับ
เก้า
ขิงมึงได้แล้ว
เก้านิดนิดประมาณเก้าจุดเก้าจุด
แปลสวิงมาก่อน แปลสวิงไงนะ เอาครับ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 
คันลงใหญ่คันลงคันขึ้นอย่างกดคันลงก่อน
ปล่อยหวานหวานปล่อยหวานหวานอย่าให้เข้าประตูน้ำมันมีเพียง อ่าตะวิดปล่อยวิ่งออก
กดไว้กดคันลงกดคันลงจุ่มลงไว้ ตกวางพุงมันโมเมนต์
ครับ
ทะลึ่งขึ้นสายห้าดู
โอ้นึกว่ากูเราโถมันกินโคตรเบาเลยอ่ะ
ไปเอาเดี๋ยวมาตักแม่
มันหมด
เดินมานี่ตะวิดเดินมานี่ เดินเดินมานี่นี่เรียนต่ำๆนี่แกแกเดินมานี่
เอานี่ กดคันอย่าให้คันร้อยนะกดคัน
โอ้โหมันไม่ใช่เหยื่อปลอมลุงมันกินมิดแล้ว
มึงเถียงกูอีก
ไปเอาสวิงมา
ปลอมสดมันใช่เหมือนกัน
สายหนาหน่อยนึงเด้
อืมค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ห้าโลอยู่ตัวเนี้ย อุ้ยโกโกวา
ได้กับถ่ายวิดีโอนะ
โกทายแล้วหนักโกทายอยู่
ไปมามาลากมาลากมา ถอยมาถอยมา
อย่าให้มันเข้าตรงนี้ใจเย็นๆลุงอย่าเพิ่งตักดิโอ้โหปลาเพิ่งจะ
ปลาตัวนี้หน่อยนึง
ถอยโอ้โห
ไม่บิ่มแล้ว
ออกไปถอยไปคนนำไปพุ่นคนนำไปพุ่นให้มันออกไปกันนู่น
ถอยไปข้างหลังแก
ใจเย็นใจเย็นลากเขากระสังอย่างเดียว
ไหนดูหน้าคนตักปลาถ้าหลุดโทษคนตักนะครับ
อยู่นี่นะไม่ต้องไปไกล กดไว้กดไว้ ตักปลาเขาไม่ขยับกระชังหรอกคนล่างหาปลาหากระชัง
หมายเฉพาะกิจนะครับเขาลากไปแล้วนะครับเขาลากไปแล้วแล้วเขาเขาให้มาตกนะครับเขาหลอกมาตก
เขาเรียกว่าเรา
เขาหลอกมาตกครับเขาบอกว่าปลาหมดแล้ว
ใจเย็นใจเย็นถ้ามันสู้อีกเท่านึงจะกดคันลงโอ้ยหนอง
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
กดลงคันนะ
สวัสดีครับ
กดทำไมโอ
กดแล้วไงมันลอยขึ้น้ตัวกดอะไรตักมาเนี่ย
บ้าเลยจะสด
ครับสวัสดีครับ
ยกขึ้นทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะวิดใจเย็นใจเย็น
โอ้ ปลามันบ่ทันอ่อนมันจะไปตักยังไงวะ
ใจเย็นใจเย็นมันตัวใหญ่
ครับ มารับมารับวันอังคารเลยพรุ่งนี้
ปลามันทันเชิดเดี๋ยวมันจะไป
โอเคครับ
สวงตักมันก็เรียบร้อยตัว
อันนี้เข้าหูรูดแน่นอนกินอย่างเงี้ย
ให้ปลามันเชิดก้อนตัว หัวเชิดขึ้นก้อนให้ร้อยขึ้น
กุ้งหมดพอดีนะครับกำลังจะไปซื้อกุ้งครับ
ใจเย็นลากมาหาสวิงลากมาหาสวิง
หมาย ไว้เบรกก็ไม่มีเสียง
เบาเบาลงเบากดลงไว้กดลงไว้เออ เออกดนั่นน่ะ โอ้โหตกปลาให้สอนจังวะ
เอาคันเบ็ดเคาะหัวแกทีนึง โอ้ย
โอ้ยหามเลยคันเดิน
เฮ้ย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 
ขาดแต่กุศลนาแม่เลย
ทีมทีมงานหีดำเอ้ยสแมดำ
ยังนะบิ๊ก
มันสิขาดโอ้ยผีปอบไปลากมาพี่คนน่ะ
ระวังเดี๋ยวเผื่อหลุดแล้วพุ่งเข้าหน้านะ เอาหัวแปะฝั่งก็ได้นะ
กดลงเฮ็ดไปเล่นเลยมาเอามาเข่าสวิงไปเลย
ได้เนี่ยเหมือนยัง คือ
ป่าผมเอาเอาเสียงมันออก ถอดล้างแล้วดึงออก
อ๋อกลัวเขารู้ว่าได้ปลาเหมือนกัน
ใช่
ให้มันเฉยก่อนจะเฝ้า
ไงดูจานสักนะครับจานสักครับ
โอ้
จานสักตักปลาโอ้วันนี้กุ้งลุงไม่แห้วนะครับโอ้โหหมานครับ
เห็นว่ามันบ่อ่อนมันบ่ยอมง่ายเด้ปลามันสู่อยู่เด้
สี่ห้านาทีนู่นปลาไซส์ห้า เดี๋ยวตัวนี้ไม่เอา
สองหุ่นบ่แม่นบ่สามหุ่นบ่แม่นบ่
นี่ครับ
สาม
สามหุ่นพุ่นน่ะ กูก็สามหุ่นอยู่เด้
ผู้จัดทริป
ใจเย็นใจเย็นเชิญแล้วเอาละเข้ามาหาตัวผมยังยังยังอีกทีอีกทีอีกทีปล่อยออกปล่อยออก
ลอยหน่อยลอยหน่อย
โอ้ยนอกูจะไกลตัดนอหามึงไงนอเฮ็ดเป็นเหรียญเป็นหวยเนี่ยขาดเอาไว้กูจะสมน้ำหน้านะแม่
ตะวิดลอยหัวลอยหัวลอยหัว ตกปลาจนขโมยงอกแล้วยังให้ปลาหลุดนี่ก็ อายเด็กนะ ไลฟ์สดนะ
กดตรงนี้แม่คันโอ้ยนอ
ผู้ชมสามพัน ลุงศักดิ์เดินตามนี่ไปตักปลาโอ้มันนั่งอยู่กับที่
ไม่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 เขาไม่มีเดินตามหรอกคนตักปลาเขาถือตะเวง
ไม่เดินได้ไงโอ้ปลาไปกันนู่นแล้ว
ค่อยๆมาตัวเองคนเออมาคนถอยมาถอยมา
ไปดีโอ้ดีนิดเดียวโอ้ยอย่าอย่าลากอย่าลากตะวิดเดี๋ยวเบ็ดยืด
อ่าบาบาไว้บาไว้ มึงจะไปถอนทำไมปล่อยมันออกไปดิ ปลามันยังไม่อ่อนเลย ให้มันช่วยก่อนให้มันช่วยก่อน เชิญละเดี๋ยวอีกทีอีกที ปลามันมันลอยอยู่พอดีตีมาปลดปั๊บเลยไป คือเมื่อวานเนี่ยของพ่อใหญ่นั่นแหละ เอามาตั้งพี่เดี๋ยวคนอ่ะย่างมาหาตัวผมดิ
ลุงก็เดินขยับไปอีกหน่อยนึงดิโอ้อะไร
ยกขึ้น ยังโอ้โห
อะไรวะตักปลาไม่เป็นเลยโอ้โห
ปลาเข้าสวิงก็ปล่อยปลาออกไป
เอ อหลุดในโทษลุงนะเนี่ย
เอามาที่บอกให้มาอยู่ตรงโถหิงยางไปพูดมันจะได้ตักได้หรือ
ลุงเดินไปอีกหน่อย โอ้ถีบตกน้ำตัวหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเป็นหลิงนะ
ไปดีไปตัก
เนี่ยเนี่ย
ก็เดินมาดิ
ดีโถ
มาทางพี่อย่าดึง
ลุงเดินไปโถตักทีเดียวนะ
พอพอพอเอากิ๊บมา กิ๊บมา
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
เห็นว่าอย่าเห็นเป็นเหล็กเลยเฮ้ย
ก็ไม่เอามาตากสักทีอ่ะ
ปัดโต มันมันของเหล็กนี่นี่
ลุงตักปลาไม่เป็นนี่หว่าลุงต้องเดินดิโถมันเข้าตรงไหน
มามาพี่ตักเองพี่ตักเอง
มันหัวปักดินหมดแล้วนะ
เนี่ยเห็นไหมมันมันท่านอ่อนเนี่ย
เอาก็เดินตามมันดิ
มันจะไปทางพุ่นแล้วไปอย่างนี้
เออเดินไปเลยนะก่อนเดินดักหน้าเลย
กิ๊บมา
โธ่เอ้ยตกปลาจนงอกกันหมดแล้ว
เออกิ๊บไปกิ๊บไป
เหตุคืออะไร ไปไปไป
โธ่ ปลาแค่ห้าโล
ตกน้ำตกน้ำเนี่ย
โธ่ เอ้ยไหนดูตัวดิไหนดูตัวดิเฮ้ยแม่งไม่ใช่ห้าแล้วเนี่ย
ปอบมึง
แม่งเอ้ยสัตว์ประหลาด
ผมผมไม่ให้เอานะ
โธ่เอ้ย
อิดมิดคอเลยบ่
เฮ้ยลุงทำอะไรกันเนี่ยไหนดูไหนดู
แลน แลนคูบปันเป็นเจ้าของนี่อยู่นี่เฮ็ดนี่
ห่วย
เอาตีนหมด
โอ้ใหญ่ที่ไหนแล้วโหครึ่ง สี่สามขีด
เบิ้งเบิ้งเบ็ดตรงนี้สิปันเบิ้งไปได้
เกือบไปแล้ว
โอ้